ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปที่ 42 ของผมในวันนี้นะครับ นั่งหาข้อมูลอยู่ตั้งนานนะครับ ว่าผมจะพูดเรื่องอะไร คิดไปคิดมาคิดไม่ออกครับ ก็เลยคิดว่าจะเล่าเรื่องที่มันมีความสุขนะครับ เรื่องที่มีความสุขเขาบอกว่าคนเราเมื่ออายุเยอะๆขึ้นไปเนี่ย การพูดถึงเรื่องในอดีต พูดในเรื่องความหลัง มันจะเป็นความสุข ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะเล่าในวันนี้ก็คือเรื่องที่ผมเคยเป็น ข้าราชการทหารครับ และก็อยู่กับรุ่นพี่ๆ และสิ่งที่อยู่ในตรงนั้นเนี่ยมันมีแต่ความสุขนะครับ บางทีผมก็มานั่งคิดนะว่าทำไมถึงได้มีความสุข คิดไปคิดมาออกใช่ สมัยก่อนเราเป็นชั้นผู้น้อยครับ ไม่ได้เป็นหัวหน้างาน ฉะนั้นเราเลยไม่ต้องมาคิดเรื่องปวดหัว เรามีอย่างมากก็คือแค่ปฏิบัติตามคำสั่ง และก็หลบหลบอู้อู้ว่ากันไปนะครับ สำหรับที่ทำงานของผมเนี่ยนะครับก็จะมีรุ่นพี่อยู่หลายคนนะครับ แต่ก็จะมีแก๊งอยู่แก๊งหนึ่งที่ผมชอบเข้าไปคบกับเขามากก็คือแก๊งจ่าสมเกียรติจ่าประสงค์นะครับจากเคียก ซึ่งเดี๋ยวคงได้เล่าเรื่องจากเคียกให้ฟังนะครับ คนนี้มีมุกอะไรสนุกสนุก จ่าสมเกียรติเนี่ยก็อายุเยอะนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ไปได้แฟนเด็กนะฮะแฟนเด็กเด็กขนาดไหนตอนนั้นจ่าสมเกียรติน่าจะอายุประมาณสัก40ถ้าจำไม่ผิดนะฮะน่าจะประมาณสัก40แล้วก็ไปได้แฟนเด็กสวยมากนะครับ เป็น สาวใต้นะครับ อยู่ อำเภอหลังสวน อยู่อำเภอหลังสวนน่ารักสวยนะครับ เจอกันจนกระทั่งตกลงที่จะแต่งงานนะฮะ จ่าสมเกียรติก็เลยเอารถจ่าประสงค์นะครับจ่าประสงค์เนี่ยแกเป็นเศรษฐีนะครับแกเป็นเศรษฐีทุเรียนนะฮะของจังหวัดนนท์แต่แกชอบไปขับแท็กซี่ป้ายดำนะครับที่ท่าน้ำนนท์รถแกก็จะเป็นรถโตโยต้าเราเรียกรุ่นปากโฮรุ่นอะไรอย่างเงี้ยไอ้รถใหญ่ๆนะฮะ แล้วแกก็จะเป็นคนที่ชอบไปหารายได้ตอนกลางคืนทำให้เวลาแกทำงานเนี่ยแกจะมีบุคลิกอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบหลับครับแกชอบหลับ นั่งแป๊บเดียวหลับ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับยืนแกหลับได้นะครับตอนกำลังรวมแถวนี่แหละแกหลับแล้วก็กรนนะครับนั่นคือคุณสมบัติของจ่าประสงค์นะครับวันนั้น ก็ไปกันประมาณ4คนที่จะไปที่หลังสวนในบ้านของเจ้าสาวนะฮะ พอขับขับไปทุกคนก็หลับนะครับตอนนั้นก็ ผมไม่ได้ไปด้วยนะแต่นี่เป็นเรื่องที่มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งก็คือ ในระหว่างนั้นเนี่ยจ่าสมเกียรติก็บอกว่าได้ยินเสียงเบรกดังจ้าทุกคนตื่นหมดเลยนะครับแล้วก็เลยหันไปถามจ่าประสงค์ซึ่งเป็นพลขับบอกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นประสงค์ จ่าประสงค์ก็บอกว่าเฮ้ย ถึงไหนแล้วเนี่ย จ่าเกียรติก็หันไปดูป้ายนะครับก็มีป้ายบอกอีกประมาณ18กิโลจะถึงหลังสวนก็บอกเฮ้ยนี่ไงอีกนิดเดียวจะถึงหลังสวนแล้ว นะจ่าสงบอกว่าตายห่ามาถึงนี่ได้ไงวะกูหลับตั้งแต่นครถมโอ้โห เท่านั้นแหละครับ ตั้งแต่นั้นมันไม่มีใครหลับอีกเลยครับ นั่งเป็นเพื่อนจ่าสงนะครับจนทั้งถึงบ้านเจ้าสาว นี่ก็คือคุณสมบัติของจ่าประสงค์นะครับ ที่หลับได้ตลอดนะครับ แต่ทุกคนก็ยังเชื่อมือแกนะครับ ในเรื่องของการขับรถนะครับสำหรับในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะเก็บความทรงจำดีๆของผมเอาไว้นะครับ ด้วยการเล่าผ่าน YouTube ทิ้งเอาไว้กล่าวว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยมีคนผ่านเข้ามาแล้วฟังเรื่องเหล่านี้ ก็จะจำได้ว่าเรื่องแห่งความสนุกเหล่านี้มันเกิดในสมัยที่เราเป็นทหาร สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ